มีเหตุการณ์ในลักษณะเดียวกันอีกแล้วแต่กรณีนี้ไม่ใช่สะพานนะคะเป็นคานปูนคุณผู้ชมคานปูนที่เขากำลังก่อสร้างอะค่ะมันถล่มลงมาแล้วก็ทับคนงานชาวเมียนมาเสียชีวิตอีกแล้วนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายที่ผ่านมาในท้องที่ของสน.บึงกุ่มนะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมด้วยอาสามูลนิธิร่วมกตัญญูแล้วก็ศูนย์เอราวัณสำนักงานแพทย์กรุงเทพมหานครเขาก็ไปตรวจสอบแล้วค่ะเป็นอุบัติเหตุคานปูนมันถล่มลงมาแล้วก็ทับคนงานเสียชีวิตภายในวัดบางเตยถนนนวมินทร์แขวงคลองกลุ่มเขตบึงกุ่มกรุงเทพนะคะที่เกิดเหตุอยู่ด้านหลังวัดเป็นจุดที่กำลังก่อสร้างศูนย์เด็กเล็กก่อนเกณฑ์เป็นอาคารเรียนละค่ะสำหรับเด็กเล็กในระดับเตรียมอนุบาลแล้วก็อนุบาลความสูงเนี่ยสองชั้นที่บริเวณด้านหลังอาคารดังกล่าวไปพบร่างของคนงานก่อสร้างชาวเมียนมาสองคนถูกคานปูนขนาดหนึ่งเมตรคูณสี่เมตรหนาประมาณหนึ่งฟุตลักษณะเป็นเหมือนระเบียงกันศาสตร์อยู่ระหว่างชั้นหนึ่งกับสองมันหล่นลงมาความสูงเนี่ยห้าเมตรห้าเมตรนั่นก็คือสูงพอสมควรเลยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ลงมาทับคนงานที่ด้านล่าง จากนั้นนะคะเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องไปปฐมพยาบาลคนที่เขาได้รับบาดเจ็บสาหัสเพื่อจะนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ ผู้บาดเจ็บอีกคนนึงโอ้โหเรียกได้ว่าเลือดไหลกลบปากขาหักผิดรูปทั้งสองข้างตอนนั้นสัญญาณชีพเนี่ยต่ำมากเจ้าหน้าที่ทำการ ซี พี อาร์ แต่สุดท้ายคนเจ็บไม่ตอบสนองนะคะเสียชีวิตในจุดเกิดเหตุเลยค่ะ จากการสอบสวนหัวหน้าคนที่เป็นคนคุมงานก่อสร้างในจุดเกิดเหตุนะคะให้การบอกว่าคนงานคนนี้เพิ่งจะเข้ามาทำงานในไซต์งานก่อสร้างได้แค่ประมาณสิบวันเท่านั้นเองอะยังอยู่ระหว่างการทำสัญญาเรื่องของการจ้างแรงงานต่างด้าวแต่ก็มาเกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้เสียก่อนขณะเกิดเหตุคนงานกำลังเตรียมจะก่อสร้างในช่วงด้านหลังของอาคารปรากฏว่าคานระเบียงด้านหลังมันอยู่ระหว่างชั้นหนึ่งกับชั้นสองมันก็เกิดหล่นลงมาทับผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตดังกล่าวนะคะ พอไปสอบถามชาวบ้านในจุดเกิดเหตุก็บอกว่าโอ้โหตอนนั้นอะตอนที่มันเกิดเหตุเสียงมันดังสนั่นหวั่นไหวเลยนะพอเดินเข้าไปดูก็เห็นว่ามีคนงานเนี่ยโดนคานทับแต่เข้าไปช่วยไม่ได้เพราะกลัวว่ามันจะมีเหตุการณ์เนี่ยซ้ำซ้อนเกิดขึ้นค่ะ
ก็เห็นอย่างที่ก็ได้ยินเสียงโครมก็เลยวิ่งไปดู
ค่ะ ดังมากเลยไหม
ก็ ผมก็ดังนะพูดถึงก็ดังนะเพราะที่นั่งตรงนู้นข้างหลังตรงนู้นมันต้องได้ยินเนี่ย
ค่ะ
ก็เลยเดินไปดู พอเดินไปดูก็เห็นอย่างที่ที่เห็นกันนะทุกคนที่เห็นนั่นแหละคือ คานทับเลย
ทับสอง
และคนในนั้นเขาก็บอกว่าเสียคนนึงเจ็บคนนึง พี่ก็ได้ข่าวไปแค่นั้นแหละพี่ไม่ได้เข้าไปดูเพราะว่าพี่ก็กลัวเพราะว่าข้างบนมันร้าวอยู่ด้วย ข้างบนอ่ะมันมีมันมีร้าว
ค่ะ
มันฉีกอย่างเงี้ยก็ไม่กล้าเข้าไป น้องๆที่รอบลูกรอบๆเนี้ยให้ออกมาแล้วก็กลัวนะกลัวมันซ้ำซ้อนอะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
คือมันก็เป็นคำถามตามมานะคุณสุภวรรณคุณผู้ชมว่าเอ๊ะทำไมการก่อสร้างในบ้านเราเนี่ยมันไม่ได้มาตรฐานมันไม่มีการดูแลความปลอดภัยหรือไงทำไมถึงมีเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ
นี่แหละค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ นี่ไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งแรกนะ ส่วนกรณีที่ทางยกระดับในการก่อสร้างอ่อนนุชลาดกระบังใช่ไหมคะ ที่มันพังถล่มลงมา รถยนต์เสียหายไปหลายคัน มีคนบาดเจ็บและคนเสียชีวิต ล่าสุดนะคะ เขาไปตรวจรื้อถอนค่ะ แล้วไปเจอรถกระบะคันหนึ่งยังติดอยู่ในซากอยู่เลยนะคะ
ค่ะ
เจอรถกระบะคันหนึ่งคุณผู้ชม มันติดอยู่ในซากนั้น แต่ไม่มีกลิ่นเหม็นอะไรนะ ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบทั้งหมด แต่คาดว่าเปิดจราจรทางหลวงที่เป็นถนนหลวงแพ่งยังไม่ได้เร็ววันนี้นะคะ ไปดูกันหน่อยค่ะ ต้องบอกว่าหลังจากที่มีการถล่มลงมา ตอนนี้มีการรื้อถอนต่อเนื่องเป็นวันที่สี่แล้วนะคะ โดยทีมช่างรื้อถอน เขานำชิ้นส่วนคานเหล็กออกจากพื้นที่เกิดเหตุหมดแล้วค่ะ ตอนนี้เหลือเพียงสะพานคอนกรีตซึ่งมันพังเสียหาย ยังไม่ได้มีการรื้อถอนนะคะ เนื่องจากว่าต้องรอผลการตรวจสอบจากวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยก่อน เบื้องต้นทีมช่างเขานำแท่นปูนมาวางเรียงค้ำยันกับตัวคานปูนที่เสียหายไปค่ะ แล้วก็นำโครงเหล็กมาวางค้ำยันสะพานคอนกรีตที่ไม่รับความเสียหายด้วยนะคะ คือมันอยู่ใกล้กันกับจุดที่ต้องทำการรื้อถอน เพื่อเป็นการเสริมความแข็งแรง ก่อนที่ทำการรื้อสะพานนะคะ เห็นบอกว่าสะพานคอนกรีตเนี่ยยังไปทับรถกระบะอยู่คันหนึ่ง ไม่สามารถนำรถออกมาได้นะคะ แล้วเมื่อวานนี้มีคนงานได้กลิ่นเหม็นจากบริเวณซากปรักหักพังค่ะ ทีนี้ตำรวจก็เลยมีการนำตำรวจมาเลย ตำรวจมาแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
สุนัขตำรวจมาด้วย สุนัขตำรวจเคนายลงพื้นที่มาตรวจสอบนะคะ คือมาตามหาว่ากลิ่นเหม็นที่ว่าเนี่ยมันมาจากอะไร ปรากฏตรวจสอบไปค้นหาไปหลายรอบก็ยังไม่พบสิ่งผิดปกติค่ะ รวมถึงไม่มีกลิ่นเหม็นที่ว่าอีกแล้วนะ
ค่ะ
เออพอสุนัขตำรวจมานี่กลิ่นหายไปเลยนะคะ ทีมช่างรื้อถอนให้ข้อมูลด้วยว่ายังคงต้องทำการรอคำสั่งนะคะ รอคำสั่งรื้อถอนจากผู้เชี่ยวชาญทั้งหมดละค่ะ ซึ่งหลังประชุมเนี่ยได้ข้อสรุปว่าก็จะรื้อถอนทันที คาดว่าน่าจะแล้วเสร็จประมาณ สอง วันนะคะ ตอนนี้ตามรายงานคุณผู้ชมรื้อถอนคืบหน้าไปแล้วราวๆ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนผู้กำกับสน.จระเข้น้อยนะคะ ก็พูดถึงความคืบหน้าของคดี พนักงานสอบสวนเองนะคะ สอบปากคำพยานไปแล้วกว่า ยี่สิบ ปากด้วยกัน ส่วนใหญ่เป็นคนงานรวมไปถึงผู้คนบริเวณใกล้เคียงที่เกิดเหตุค่ะ ส่วนการแจ้งข้อกล่าวหาผู้ทำผิด ยังต้องรอผลการสวดพิสูจน์สาเหตุนะคะ และก็ผู้เชี่ยวชาญจากวสทด้วยมาประกอบสำนวนคดีด้วยกันค่ะ จะทราบภายในสัปดาห์หน้า แต่ของอ่าฝั่งของพิสูจน์หลักฐานเองยังไม่มีกำหนดนะคะ ตำรวจบอกว่าการเปิดการจราจรบนถนนหลวงแพ่งนะคะ จากเดิมคาดว่าจะสามารถเปิดจราจรช่องทางฝั่งขาเข้าได้วันนี้ แต่ล่าสุดก็ยังไม่สามารถเปิดได้นะคะ เนื่องจากว่าทีมช่างยังไม่สามารถรื้อถอนสะพานคอนกรีตที่เสียหายออกไปได้ค่ะ คือมันอยู่ในจุดที่เสี่ยง เสี่ยงต่อการพังถล่มซ้ำลงมา ฉะนั้นต้องใช้ความระมัดระวังในการรื้อถอนออกมาด้วยนะคะ ตอนนี้ตามรายงานบอกว่ามีคนเนี่ยนะมาลงทะเบียนขอรับการช่วยเหลือกับสำนักงานเขตลาดกระบัง จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ สี่สิบเอ็ด รายแล้วนะคะ
ค่ะ